เคยมีใครตั้งคำถามแรงๆไหมคะ ว่ากองทัพอากาศไทยจะเอาอะไรไปสู้เขา งบก็น้อย เครื่องบินก็ดูเก่า แถมบางลำนี่อายุอานามก็ปาเข้าไปรุ่นคุณปู่แล้ว ถ้ามองจากภายนอก หลายคนอาจจะคิดว่าเรากำลังตามหลังโลกอยู่หรือเปล่า แต่ช้าก่อนค่ะ เพราะความจริงมันอาจจะหนังคนละม้วนเลย เชื่อไหมคะว่า ในสายตาของสื่อระดับโลกและวงการทหารนานาชาติ เขากลับมองกองทัพอากาศไทยด้วยสายตาที่ทึ่งและยกย่องอย่างมาก ถึงขนาดที่สื่อยักษ์ใหญ่อย่าง CNN หรือ The Guardian เคยเขียนบทความวิเคราะห์เจาะลึก และเปรียบเทียบว่า ไทยมีเขี้ยวเล็บและยุทธวิธีที่เฉียบคม เทียบชั้นได้กับกองทัพระดับท็อปของโลกอย่างอิสราเอลเลยทีเดียว ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมคะ ว่าเราไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกที่เราเห็นกัน ในหัวข้อ 5 ความลับเขี้ยวเล็บน่านฟ้าไทย ที่ทั่วโลกต้องยอมรับ เริ่มต้นกันที่เรื่องแรก กับตำนานที่ยังมีลมหายใจ อย่างเครื่องบินขับไล่ F5 ถ้าพูดชื่อ F5 หลายคนคงร้องอ๋อ และนึกภาพเครื่องบินลำเล็ก ๆ ที่ประจำการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 ลองจินตนาการดูนะคะว่า ถ้าเป็นรถยนต์อายุกว่า 40 ปี ป่านนี้คงจอดโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์ หรือไม่ก็ต้องซ่อมกันรายวันแล้วใช่ไหมคะ แต่สำหรับ F5 ของกองทัพอากาศไทยคำว่าเก่าเป็นแค่ตัวเลขจริง ๆ ค่ะ เพราะสิ่งที่เราทำไม่ใช่แค่การซ่อมบำรุงตามปกติ แต่คือการผ่าตัดศัลยกรรมครั้งใหญ่ จนกลายร่างเป็นรุ่นที่ชื่อว่า F5 Super Tigris นั่นเองค่ะ ความเจ๋งของเจ้า Super Tigris นี้ คือการที่วิศวกรและกองทัพอากาศไทยรื้อระบบไส้ในเดิมออกเกือบหมด แล้วยัดเทคโนโลยีของศตวรรษที่ 21 เข้าไปแทนที่ คิดภาพตามนะคะ จากห้องนักบินที่เคยเต็มไปด้วยเข็มวัดแบบอนาล็อกยุ่งยากซับซ้อน ตอนนี้เปลี่ยนโฉมใหม่เป็นระบบ Glass Cockpit หรือห้องนักบินแบบดิจิทัล ที่มีจอภาพทันสมัย แสดงผลชัดเจน ช่วยให้นักบินตัดสินใจได้รวดเร็วขึ้น แถมยังมีของเล่นสุดล้ำอย่างหมวกบินติดศูนย์เล็ง ที่แค่นักบินหันหน้าไปมองศัตรู ก็สามารถล็อกเป้าหมายเพื่อยิงอาวุธนำวิถีสุดโหด อย่าง Python 5 หรือ IRIS-T ได้ทันที ซึ่งเจ้า Python 5 นี่แหละค่ะ ที่ถือเป็นทีเด็ด เพราะมันมีความคล่องตัวสูงมาก ชนิดที่ว่ายิงใส่เป้าหมายที่อยู่ด้านหลังเครื่องบินก็ยังทำได้ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของคำว่าคุ้มค่า หรือ cost effective ค่ะ แทนที่เราจะทุ่มเงินมหาศาลซื้อเครื่องบินใหม่ยกฝูง เรากลับเลือกที่จะปรับปรุงของเดิมให้เก่งขึ้น จนสู้กับเครื่องบินยกใหม่ได้สบายๆ ทำให้เรายังคงจำนวนเครื่องบินรบไว้ได้มากพอในการป้องกันประเทศ ประเด็นต่อมาคือสิ่งที่ทำให้ไทยเราดูหล่อและฉลาดมากในเวทีโลก นั่นคือเรื่องของ Gripen กับการรบแบบเครือข่ายค่ะ ถ้า F5 คือคุณลุงนักกล้ามที่เก๋าเกม Gripen ก็คืออัจฉริยะรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับสมองอันปราดเปรื่องค่ะ หลายคนอาจจะโฟกัสที่ความเร็วระดับ 2 มัคของมัน แต่จุดขายจริง ๆ ที่ทำให้ทั่วโลกทึ่ง คือระบบที่เรียกว่า Network Centric Warfare หรือสงครามที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง อธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ คือ ในอดีต เวลาเครื่องบินรบขึ้นบิน นักบินอาจจะเห็นแค่สิ่งที่เรดาร์ตัวเองเห็น
แต่ด้วยระบบนี้ Gripen สามารถคุยและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับทุกคนในสนามรบได้แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินลำอื่น หอสั่งการ เรือรบในทะเล หรือแม้แต่ทหารราบที่เดินเท้าอยู่บนดิน ทุกคนจะเห็นภาพสนามรบเดียวกันเป๊ะๆ เหมือนเล่นเกมออนไลน์ทีมเดียวกันเลยค่ะ และความภาคภูมิใจที่สุด คือไทยเราไม่ได้แค่ซื้อมาใช้เฉยๆนะคะ แต่เราพัฒนาระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีของตัวเอง ที่ชื่อว่า T-Link ขึ้นมาเพื่อใช้งานร่วมกับ Gripen ด้วย ซึ่งเรื่องนี้ทำเอาประเทศสวีเดนผู้ผลิต Gripen ถึงกับเซอร์ไพรส์และชื่นชมมาก ที่เราสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีของเขาให้เข้ากับบริบทของไทย และเชื่อมต่อฟ้าสู่ดินได้อย่างไร้รอยต่อขนาดนี้
มาถึงเรื่องที่ 3 ที่กำลังเป็นเทรนด์ของโลกอนาคต นั่นคือโดรน หรืออากาศยานไร้คนขับค่ะ ย้อนกลับไปสัก 10 กว่าปีก่อน โดรนอาจจะเป็นแค่เครื่องมือเสริมที่เอาไว้บินดูนั่นดูนี่ แต่สำหรับกองทัพอากาศไทยในปี 2025 โดรนคือกำลังรบหลักอย่างเต็มตัวค่ะ เราเริ่มสะสมประสบการณ์และจัดหาโดรนมาใช้ตั้งแต่ปี 2552 ปัจจุบันเรามีโดรนประจำการหลายรุ่นมาก ตั้งแต่ตัวเล็กๆ ที่ใช้บินสอดแนมในระยะใกล้ ไปจนถึงโดรนขนาดใหญ่ที่บินได้นานหลายชั่วโมง และที่น่าทึ่งคือ เรามีโดรนฝีมือคนไทยที่พัฒนาโดยบริษัทของคนไทยเองด้วยนะคะ บางรุ่นไม่ได้มีไว้แค่ถ่ายภาพ แต่สามารถติดอาวุธเพื่อโจมตีเป้าหมายได้จริง ข้อดีที่สุดของการใช้โดรน คือมันช่วยเซฟชีวิตนักบินของเราค่ะ ในภารกิจที่เสี่ยงอันตรายมากๆ หรือต้องบินลาดตระเวนนานๆ การใช้โดรนคือคำตอบที่คุ้มค่าและปลอดภัยที่สุด ซึ่งนี่แสดงให้เห็นว่ากองทัพเราปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกได้รวดเร็วมาก เรื่องที่ 4 คือเรื่องของชื่อเสียงและการยอมรับค่ะ อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นว่า สื่อต่างชาติมองเราเปลี่ยนไปมาก จากที่เคยมีภาพจำเก่าๆว่าทหารไทยอาจจะไม่เก่ง แต่หลังจากการปฏิบัติการจริงในสถานการณ์ความขัดแย้งตามแนวชายแดนในอดีตที่ผ่านมา สื่อนอกอย่าง CNN และ The Guardian ถึงกับต้องพาดหัวข่าวชื่นชมว่าทหารไทยคือของจริง บทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญทางทหารระบุชัดเจนค่ะว่า กองทัพไทยมีขีดความสามารถเทียบเท่ากับอิสราเอล หรือสหรัฐอเมริกา ในแง่ของประสิทธิภาพต่อเม็ดเงิน เราอาจจะไม่ได้มีงบประมาณมหาศาลเท่ามหาอำนาจเหล่านั้น แต่เราสามารถบริหารจัดการทรัพยากรที่มีจำกัดให้เกิดผลลัพธ์สูงสุดได้ ความลับคือการจัดการสนามรบที่ชาญฉลาด การใช้ระบบ T-Link เชื่อมโยงโดรนเข้ากับเครื่องบินรบ และการมียุทธวิธีที่รวดเร็วเด็ดขาด สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้เพื่อนบ้านและนานาชาติต้องเกรงใจ
และสุดท้ายเรื่องที่ 5 คือปรัชญาที่ว่าไม่ใช่แค่รุ่นไหนใหม่กว่า แต่คือรุ่นไหนเหมาะที่สุด ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันที่ใครมีของเล่นใหม่ล่าสุดนะคะ แต่อยู่ที่ใครหยิบของเล่นชิ้นไหนมาใช้ได้ถูกจังหวะที่สุด กองทัพอากาศไทยยึดหลักการนี้เป็นหัวใจสำคัญค่ะ สมมุติว่าถ้าเป็นภารกิจป้องกันน่านฟ้าที่ต้องการความรวดเร็วและเทคโนโลยีสูงๆ เราก็มี Gripen หรือ F-16 รับหน้าที่นี้ แต่ถ้าเป็นภารกิจโจมตีเป้าหมายสำคัญทางยุทธศาสตร์ เราก็อาจจะใช้ F-16 และ Gripen ประสานงานร่วมกัน
ส่วนภารกิจสนับสนุนทหารราบ ที่ต้องการการบินเกาะภูมิประเทศ และการโจมตีที่แม่นยำในระยะใกล้ เราก็ยังมีเครื่องบิน Alpha Jet หรือ AT6 ที่ทำหน้าที่นี้ได้ดีกว่าเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง หรือถ้าเป็นงานที่ต้องเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโดรนไป เห็นไหมคะว่าเครื่องบินทุกลำไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ ล้วนมีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญในแบบของตัวเอง และการที่เรารู้จักใช้เครื่องมือให้ถูกประเภทนี่แหละค่ะ คือสุดยอดของความฉลาด บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ กองทัพอากาศไทยในปัจจุบัน ไม่ได้แข็งแกร่งเพราะเรามีเงินถุงเงินถังไปช้อปปิ้งอาวุธล้ำยุคมาอวดใคร แต่เราแข็งแกร่งจากการผสมผสานสิ่งที่เรามีอยู่อย่างชาญฉลาด หรือที่เรียกว่า Smart Integration เรานำคุณลุง F5 มาติดอาวุธใหม่ เรานำ Gripen มาเป็นมันสมองสั่งการ และเรานำโดรนมาเป็นดวงตาคอยระวังภัย ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเป็นเนื้อเดียว ภายใต้ยุทธวิธีที่ได้รับการยอมรับระดับโลก นี่คือเครื่องพิสูจน์ค่ะว่า การป้องกันประเทศในยุคใหม่ ไม่ได้อยู่ที่อาวุธราคาแพงเสมอไป แต่อยู่ที่วิสัยทัศน์ในการใช้งานสิ่งนั้นต่างหาก ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เชื่อว่ามุมมองของหลายคนที่มีต่อกองทัพอากาศไทย น่าจะเปลี่ยนไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง คิดว่าในอนาคตที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาอีก กองทัพอากาศไทยควรจะขยับตัวไปในทิศทางไหนดี ควรจะเน้นพัฒนาระบบอัตโนมัติเพิ่มขึ้น หรือควรจะมุ่งเน้นไปที่การอัปเกรดของเดิมต่อไป ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ เพราะทุกความเห็นสะท้อนความห่วงใยที่เรามีต่อน่านฟ้าของไทยเราค่ะ